งานวันนี้น่าจะชื่อว่างานโคตรปั่นนะฮะ คือก็เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆกลายเป็นสิ่งที่นำพาไปสู่สิ่งที่เราก็ไม่ได้วางแผนนะครับ พี่เขามารวมตัวกัน คนที่พูดเสร็จแล้วเขาก็ไม่กลับเขาก็อยู่ฟังอีกคนนึง แล้วก็ต่างคนต่างก็เหมือนกับว่าโทรตาม เอ้ยไม่ได้เจอกันนาน
อ่า
ซึ่งซึ่งเราเองเนี่ยในฐานะของเป็นร้านกาแฟที่สนับสนุนแนวทางการปั่นในทุกแนวอยู่แล้วครับ ไปเนี่ยฝนก็ซาพอดีอากาศก็เย็น แล้วประกอบกับงานมันมันเหมือนกับ speaker หรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วบวกกับความที่เราย้ายสถานที่มาอยู่ใน location ใหม่ ซึ่งมันอยู่ริมคลองบางลำพู ครับ
โอเคครับ ก็มากันได้นะครับสำหรับใครอยากมาเที่ยวคาเฟ่นะครับ ก็แวะมาที่เวโลโดมอยู่ตรงไหนอะไรไงครับ
อ๋อโอเคครับ อยู่ตรงริมคลองบางลำพูนะครับก็อยู่เกือบถึงสะพานผ่านฟ้าอยู่แล้ว ถ้าถนนก็จะเรียกว่าถนนพระสุเมรุ จริงๆ ถ้านักปั่นก็จะรู้จักเส้นปั่นหลังเลียบคลองปรินายกอยู่แล้ววัดปรินายก ถ้ามาก็อาจจะต้องมียกนิดหน่อยนะฮะ มีเชือดเล็กๆ แล้วก็ยกข้ามมาก็จะเจอ
อ่า
แต่ถ้ามาทางพระสุเมรุก็สบายมากครับ เราจะอยู่บริเวณโรงแรม Happiness Hotel ครับ
เอาละวันนี้เรามางานโคตรปั่นนะครับ นี่คือชื่องานนะ ก็เขาก็จะมีแบบว่าสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับ จักรยานแรงบันดาลใจต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีหลายหัวข้อหลาย topic เลยนะ แต่ผมว่าดีนะ ก็คือแบบว่าเป็นการแบบ แนะนำโดยเฉพาะใครที่แบบว่ากำลังอยากจะปั่นอะไรเงี้ยอยากจะแบบเป็น inspire เป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะครับ วันนี้ก็เลยมานั่งฟังสัมมนานะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเขาก็จะมีชวนกันปั่นด้วย เดี๋ยวเราไปแจมกับเขากันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นการปั่นแบบชิวๆในเมืองนะครับ ท่องท่องท่องเที่ยวนะ วันนี้ก็มา นัดเจอกันที่นี่แหละ
โอเค ผมก็ชื่อเบียร์นะฮะ อ่า หรือเขาจะรู้จักกันชื่อเบียร์สดมั้ง เป็นชื่อเก่าจากช่องที่เคยทำชื่อช่องเฟ่บอยแบนด์ตอนนี้ก็ออกมาทำช่องเป็นอีก
อ่า
chapter หนึ่งในชีวิตก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง บริบทในการเดินทางก็เป็นช่องเบียร์สดไดอารี่เป็นเรื่องราว
เบียร์สดไดอารี่อ่า
เบียร์สดไดอารี่เป็นไดอารี่เดินทางแต่ไม่ใช่รายการท่องเที่ยว เออ มันอาจจะ ปรัชญานิดๆหรืออะไรก็ว่าไปก็ลองติดตามดูได้ครับผม
อ่า ได้ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการปั่นจักรยานด้วย
อ่า
ก็ก็ได้ลองมาแล้ว ก็เคยทำไปแล้วซีซั่นหนึ่งถ้ามองเป็นซีซั่นนะ เออเป็นเป็นเป็นครั้งแรกเลยในการเอาตูดตัวเองเนี่ยไปนั่งบนจักรยานปั่นจากเบตงขึ้นมาแม่สาย ก็มีอยู่สามตอนก็ ลองดูได้หรือใครที่ไม่เคยปั่นจักรยานอยากจะเริ่มแบบโง่ๆเดียงสาแบบผมเนี่ย ผมก็เป็นตัวอย่าง
อ่า
ไปแบบอ้วนๆไปแบบไม่รู้เรื่องจักรยานหรือแม้แต่นิดเดียวการ service รถการปะยางพื้นฐานเนี่ยไม่รู้เลยคือศูนย์เลย วางไว้จะไปที่ปากีสถานสองเดือนในเส้นเขาเรียกว่าคาราโกรัมไฮเวย์ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ ในฝันของนัก touring ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามแต่มันก็เป็นฝันของผมด้วย นั่นแหละแล้วก็จะปั่นกันในปากีสถานแต่ว่าผมปั่นไปแค่สิบวันก็เกิดอุบัติเหตุแหกเออมันมัน เหตุเกิดเหตุไม่คาดคิดนะก็ลงเนินมาแล้วมันมืดแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นผมก็เลยรถล้ม แล้วก็แขนหักแล้วก็ไหปลาร้าหักสองจุดก็เลยต้องกลับบ้านมาก่อน ผลักดันให้ทุกคนนำเสนอเรื่องราวที่ปากีสถานต่อไม่ชวนใครลากใครมากลับบ้านด้วยฉะนั้นทริปปากีก็ยังเกิดขึ้นและตอนนี้สามารถจบได้โดยลุล่วง
นะครับก็ไปติดตามกันได้ช่องเบียร์สด Channel
ครับผมเบียร์สดไดอารี่
อาเบียร์สดไดอารี่
ไดอารี่
อ่าวันนี้ทำอะไรเอ่ย
อ๋อมาร่วมทริปปั่นต่อค่ะ
อ่า
กับพี่
วันเห็นบอกว่าเพิ่งเพิ่งมาปั่นเลยเพิ่งเริ่มปั่น
ๆใช่ค่ะเพิ่งเริ่มปั่นกลุ่มเป็นครั้งที่สองค่ะ
อ๋อ
ปกติจะปั่นคนเดียวในซอยอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าคุณพ่อครับปั่นมืออาชีพอยู่แล้ว
ไม่ไม่ครับ ลูกชวนมาครับโดนบังคับ
อ๋อ เล่าให้ฟังหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อแอะนะครับชาจกาไวยกวีก็มาพูดนะครับหนึ่งในหนึ่งใน
speaker อ่า
speaker ครับผม
อ่าทำไมถึงชอบจักรยาน
ผมใช้จักรยาน ปฏิบัติธรรม
อ่า
เหมือนที่ผมพูดเรื่องเมื่อกี้ ผมที่ผมบอกว่าผมบอกว่าจักรยานมาจากคำว่าจักระ
อ่า
คือนะกับยานยานสมาธิ
อ่า
ก็ใช้ปฏิบัติธรรม
อ๋อ
ใช้เข้าสมาธิใช้อะไรขึ้นมา
อ่า
ไม่ได้ สนใจเรื่อง เอาชนะ ไม่ได้สนใจเรื่องความเร็ว ไม่สนใจเรื่องอะไรเลย สนใจเรื่องแค่ว่า เราเข้าไปในตัวเราได้ขนาดไหน
อยู่กับตัวเองอ่า โอ้ยิ่งขึ้นเขานี่ได้ยินแต่หัวใจอย่างเดียวเลยเออ
ก็ยิ่งสนุกครับผม แล้วก็ชอบแฟชั่นของจักรยาน
โอ
เราทำแบรนด์แฟชั่น ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยจักรยานรุ่นใหม่ๆเขาจะมีการแต่งกันสนุก
อ่า
ยิ่งพวก gravel เขาจะจะสนุกมากครับ
อ่า ใช่โอ้ดีเลยครับอ่ะมีช่องทางอะไรติดต่อ
ก็แบรนด์ผมชื่อ Truly บี เค เค นะครับ แบรนด์เสื้อผ้ากระเป๋าทั่วไปครับผมรองเท้า
โอเค อ่า
ครับ
อ่าก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ยินดีครับพี่คัรับ
บขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อฟิล์มนะครับ ก็อ่าตอนนี้ทำเพจกับ YouTube Channel The Way I Bike นะครับ ก็ปกติผมก็จะแบบว่าปั่นจักรยานเที่ยวตามจังหวัดต่างๆเนี่ยครับ ก็ไป บางทีก็ไปเจ็ดวันบ้างสิบวันบ้าง มันไกลๆก็แบบ สองอาทิตย์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะเลือก คือเหมือนวางจุดเริ่มต้นกับจุด เป้าหมายจุดสุดท้ายไว้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยระหว่างทางอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอเคทำไมต้องใส่สูทปั่นนะ
ก็จริงๆตอบง่ายๆก็คือเราเราชอบใส่ชุดแบบนี้อะไรเงี้ยแต่
อ่า
อ่าคือเราไม่ได้ทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยเนาะเราไม่รู้จะหาโอกาสไหนใส่เราเราชอบปั่นจักรยานแล้วก็ก็มาใส่
อ่า อ๋อชอบใส่สูทเท่ก็เลยใส่ปั่นซะเลย
ตอนนี้เท่านั้นเอง <laughs> ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้ใส่
อย่ อย่างนี้ปั่นอย่างนี้ไม่ไม่ใส่กางเกงจักรยานเงี้ยไม่เจ็บก้นไม่อะไรเงี้ยเหรอ
เออ อาจจะชินแล้วมั้งครับแต่จริงจริงๆก็คือใส่
อ๋อที่ละอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ใส่กางเกงจักรยานนะแต่ว่ามีเป็นแบบซับในอีกตัวหนึ่งมันก็ก็ลองลองกันที่
อ๋อ โอเค อ่าไปไกลสุดที่ไหน
ได้ครับ ก็ไป
ทริปไหน
ไกลสุดจริงๆไกลสุดและยาวสุดก็คือไปเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดครับไปในปีปีไปปีหนึ่งมา
โอ
ต่อเนื่องกั้นเลยอะไรเงี้ยครับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยครับไม่ได้ปั่นเร็วอะไร
โอเคปั่นไปปั่นมาเราก็ทะลุมาที่ธรรมศาสตร์ โอ้มันมาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ปากคลองตลาดแล้วก็มานี่เลยสะพานพุทธ สะพานพุทธละ อุ้ยอุ้ย อ่าแล้วเราก็มาที่วัดประยูร เอาละแล้วเราก็มาถึงโบสถ์ซันตาครูซนะครับผมเลาะไปเลาะมาผ่านชุมชนแล้วก็ทะลุอ่าเป็นชุมชนตรงนี้จะเป็นชุมชนกุฎีจีนนะ ซันตาครูซ มัสยิดบางหลวง ครับอย่างที่เห็นนะครับเส้นทางเราก็จะ ไปตามตอกซอกซอย ไม่ผ่านถนนใหญ่เลยนะ ก็ทะลุไปทะลุมา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโผล่ที่ไหน โอเคถึงแล้วตลาดภู เดี๋ยวเราหาอะไรกินกัน ไปหาของกินกัน ปอเปี๊ยะสดกุ้ยช่าย ตลาดพลู ครับวันนี้มาปั่นเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากๆ <laughs> เป็นการมาครั้งแรกก็เลยเหมือนแบบไม่เคยไปมุดไม่เคยไปอะไรขนาดนี้ก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึง
ก็ก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ครับพอดีเป็นเป็นครั้งแรกของของเราทั้งคู่ด้วย
<laughs> ใช่
อ่าประทับใจอะไรที่สุดเลย
เออ ก็ประทับใจ
ในคลองอะ
ในคลอง
อ่าริมคลอง
<laughs> ริม
ในคลองริม
ริมคลอง
คลอง
คลองไม่คิดว่าแบบจะมาทางแบบนี้กันอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ใช่
ย
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นเมืองเป็นมุมเก่าเป็นแง่ที่เราแบบว่าไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ปกติเราจะขับรถเราไม่ค่อยจะได้ feel อะไรแบบนี้เท่าไหร่รู้สึกว่าแบบมันมีสวยอีกหลายมุมมากๆอะ
โอ
ใช่ใช่
โอเคได้ เอาละจบทริปเรียบร้อยแล้วได้เวลากลับบ้านก็ สนุกสนานระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับวันนี้ก็สนุกมากเลยปั่นลัดเลาะไม่ได้เข้ามาในเมืองนานมากแล้วนะก็สนุกมากเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนนะทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็น เพจต่างๆนะครับรวมถึงเจ้าภาพเจ้าของสถานที่ด้วย velodome นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะนะบาย